มาเจอกันอีกแล้วนะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ มา ดูเพื่อนนะ นี่มาตัดหญ้า นะครับ อาอ้วง อาอ้วงหน่อยเอ้ย พอแล้ว พอ นะนะ พอแล้ว มาแล้วมาแล้ว อะไรเนี่ย อะไร มีอะไรครับ ฮะ มันหนูไม่ไหนโอ้ยเสือลุงมันเปื้อนมัดอะไรเนี่ยเบิ้งโอ้ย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  เบิ้งเลย ขี่หลังขี่ข้อพอแล้ว โอ้ยข้างหลังดูนะฮะ <laughs> โอ้ย อะไรครับผมโอ้ย อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวไปเอาน้ำมันเติมก่อนนะครับเติมน้ำมัน ใส่เครื่องนะ เอาเรามาเจอในบ้านนะครับ อ๋อ อ๋อ ลงไปด้วย อุ้มด้วย อะไรเนี่ย ฮะ นั่นอะไร อาเจยังมาหายได้ตัวหนึ่งน่ะนะ เอา เอา ทะเลาะกันเอานอนนอนนอน อาอีหลา ไอ้ เอ้นอนนอนดัง โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ย อะไรนั่น เห็นบ่ล่ะนี่ขึ้นมานำนะ หืม เว้ย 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 อึ๊บ นี่น้ำพรกระโดดขึ้นได้นะครับ มองไปแต่ไกลนะฮะนึกว่าเป็นโนอานะฮะ ดูนะดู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  ดูดู เอาเอา อีหยังมาเนี่ยไผจะไปใส่หนูฮะ เอ้ย น้ำเงินด้วยป่ะฮะ ดูนะฮะ เอา ไปใส่แล้วข้างไอ้เครื่องซักผ้าหนู หืม มันจะไปใส่ป่ะ เอา นะ อย่าดื้อกับ ป้าดุนสิ นำพรไม่ได้เลยนะฮะหวงของ ให้ป้าไปใส่หนูเนี่ยขังเครื่องซักผ้าคุณน่ะ นั่นน่ะ นอนเฝ้าปานนี้บ่ ฮะ เอาเอาดูนะว่านางจะทำยังไงนะฮะ สองสาวนะดูนะ เอาเอา ได้ยินเสียงแวบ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 มาเนี่ย เอาเร็วหนุน หนุนไปใส่เร็ว เร็ว เอาเอาดูนะ ขนมจะทำอะไรเอา ปึ๊บปึ๊บ เปิดยังไงนะ เอาลองดู ไหนว่าเก่ง เปิดประตูบ้านได้เอา ลองเปิดประตูสิ โครงหนูเปิดได้ไหม ลิงเอ้ยลิง ลิงมาแล้วนะครับส่วนหมอโคงเนี่ย มาแล้ว ดูว่านนนะครับ ตา นางพิธีพิถัน กับกรงนี้มากนะ ดูนะครับนาเดีย หวงนะครับดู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 มา มานี่มาน้ำพรมา มาเร็ว ดูนะครับ นี่จะทำใส่หลานนะนั่งลงนั่งลงแล้วน้ำน้ำพรนะนั่งลงอ่า นั่งลงแล้วอีหลาเนี่ย อย่าไปใกล้เด้ไอ้หนุนให้เด้ กงหนูหนุนได้เนี่ย หนุนนอนเฝ้าอยู่เนี่ย เอาเอาเอา ดูนะฮะอาการ อาการขนุนดูนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ นาเดียอยู่ใกล้นะครับ ถ้านางห่วงนะครับ โอ้ยเอาเอาเอา โอ้ยน้ำคุณเลย มันก็อุ้มเลยนะมันก็เมื่อยนะมันเมื่อยเลย ตัดงามากมึง โอ้ยน้ำคุณเอ้ยมันเสียบแท้เลย อืม พอแล้ว อ้าย โอ้ยเอาเอาอุ้ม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  โอ้ย อยากนั่งตักนะครับดูนะครับเนี่ย ความแสบ เป็นยังไง นี่ ชอบทำอย่างนี้นะฮะ น้องชอบนอนแบบนี้นะครับ ดู ไม่ดื้อเลยนะฮะ อะไรอะไรเราอะจูเนียร์ฮะ เรามีอะไรเราอะ อ่า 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 อุ้ยอุ้ย บิดซ้ายบิดขวา นอนดีๆหน่อยมึง ดูนะฮะ มาดู เนี่ย ประมาณนี้นะฮะ มือก็เลอะนะครับตัดหญ้ามานะครับ อ้าย ดูนะ นี่ นั่นนั่นเสียงใครร้อง นั่นไปดูสิ นั่น ใครมา เอ้าไปดูสินาเดีย นาเดียไปดูเร็ว เร็ว ดูนะ ไม่มีตัวไหนขึ้นมา <laughs> แย่งนะครับ ชอบนั่งจริงๆเลยตักนะครับ ว้าย น้ำเงินก็เฝ้าน้องบ่ะฮะ อืม เดี๋ยว เอาเอาหนวล เอานาเดียเอากงแล้วเอา เอา เอาแล้วบานี่นาเดียเอาแล้ว ทุกท่านครับ ขออนุญาตนะฮะลงคลิปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะฮะที่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ